สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวพิณนะครับ อันนี้เป็นพิณโป่งนะครับทำเองนะครับ นี่นะครับพิณโป่ง อันนี้เจาะรูด้วย ไขควงนะครับ ลนไฟแล้วก็เจาะรูนะครับ นี่นะครับ อันนี้เพิ่งทำตัวแรกนะครับ เฟดก็จะใช้เป็นก้านคัตเตอร์บัตนะครับ ลูกบิดก็เอาของกีตาร์อันเก่านะครับ นี่เลยนะครับ เป็นพิณ3สายนะครับ สายแรกใช้สายกีตาร์นะครับ สาย2ก็ของกีตาร์นะครับ สาย3สายเบรกรถจักรยานนะครับ นี่นะครับ ด้านข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เจาะรูทั้งหมด6รูนะครับ ใช้ไม้อัดทำนะครับ ใช้ไม้อัดทำหน้า ครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับสายเบรกรถจักรยานก็จะแบบขดๆอย่างนี้นะครับ จะไม่ตรงเหมือนเส้นกีตาร์นะครับ นี่นะครับ เจาะด้วยไขควงนะครับ ค่อยๆแทงก็จะเป็นรูให้เรานะครับ นี่นะครับ ใช้เบรกรถจักรยานนะครับ ต้องทำเป็นขดไว้นะครับ ไม่งั้นจะไม่อยู่นะครับ นี่นะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนสายสะพายผมก็ใช้เป็นเชือกเงื่อนนะครับ ยังไม่ได้ตัดออกเลยนะครับ นี่ ใช้สิ่วเจาะครับ ใช้สิ่วเจาะ นี่เลยครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับ เพราะว่าหัดทำตัวแรกนะครับ เป็นทรงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ส่วนหยองหน้าหยองหลัง ก็ใช้ไม้ทำนะครับ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ นี่ครับไม้หนา ไม้ด้านข้างหนาก็ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ความหนาของไม้นะครับ ก็ประมาณนิ้วหนึ่งครับ ประมาณนิ้วหนึ่ง นะครับ 1ข้อนิ้วละนะครับ นี่ครับก็ประมาณนี้ คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ถ้าติดขัดอย่างไรก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงคลิปหน้านะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าอยากฟังเสียงพิณของตัวนี้เดี๋ยวผมจะลงให้ฟังคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ